วันนี้เรามาเปิดกล่องโอซูกะกันทุกคน สิ่งแรกที่เจอคือตัวเครื่องพัดลมโอซูกะ มาพร้อมคู่มือการใช้งานและใบรับประกันสินค้านาน 6 เดือน มีที่ชาร์จมาให้ 1 อัน ได้ตะขอเกี่ยวเสริมใช้งานสะดวกสบายมากขึ้น ซื้อพัดลมอย่าลืมซื้อแบตไปด้วยนะ พัดลมไร้สายโอซูกะมาพร้อมฟีเจอร์มากมาย ให้คุณเย็นได้ทุกที่สดชื่นได้ทุกเวลาอยากเย็นตรงไหนเปิดตรงนั้นได้เลย ลมเย็นนานถึง 8 ชั่วโมง แบตทนใช้งานได้นาน สามารถปรับระดับความแรงลมได้ตามมือหมุน ปรับองศาพัดลมได้รอบทิศ 100 องศาเหมาะกับทุกหน้างาน เครื่องเล็กเคลื่อนย้ายสะดวกน้ำหนัก 2.3 กิโลกรัม ทำงานในที่มืดได้สบายมีไฟ LED ส่องสว่าง แบตหมดก็ยังเย็นได้เหมือนเดิมด้วยระบบ 2 in 1 ใช้ได้ทั้งแบบเสียบแบตและเสียบปลั๊ก ติดตั้งได้ทุกที่ได้ตามต้องการด้วยตะขอเกี่ยวเสริมเพียงแค่หมุนใส่ตัวพัดลมให้แน่นๆ จากนั้นกลับหัวลงมาได้เลย ใครที่สนใจพัดลมพิกัดด้านล่างนะ